โอเค สวัสดีค่ะ <laughs> เมื่อกี้เกิดการขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวมามาเริ่มใหม่เนาะ เริ่มใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ก็พบกับเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะคะ สาขาสามอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะจอยเพชรคาร์เซ็นเตอร์มีรถสวยๆนะคะ มาฝากคุณลูกค้าอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ รถลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เพจเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะ เดี๋ยวเรารอคนดูสักครู่นะคะ ระหว่างนี้นะคะ ลูกค้าแชร์ให้หน่อยนะคะ พอดีเมื่อกี้เรามาไลฟ์รอบนึงแล้ว แต่ว่า อ่า ได้แล้วค่ะ เสียงเราดังฟังชัดแล้วนะคะ เมื่อกี้ นะคะ อ่า แชร์ไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ แดด แดดร้อน <laughs> นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ วันนี้เรามี Toyota นะคะ Vigo เอ้ย Revo นะคะ จะไป Vigo Toyota Revo นะคะ มีทั้งตัวต่ำแล้วก็ตัวสูงนะคะ ทั้งเกียร์ออโต้ เกียร์ธรรมดา พร้อมส่วนลดนะคะ มากมายเลยนะคะ สูงสุดถึง สามหมื่น บาทเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ นี่ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ รบกวน อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอคนดูสักครู่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปในเพจตัวเองก็ได้นะคะ ในเฟซตัวเองหรือก็ในเพจรถนะคะ ถ้าเพจกลุ่มเสื้อผงเสื้อผ้าอย่าไปไลค์นะคะ เดี๋ยวจะโดนบล็อกนะ ระหว่างนี้นะคะ ลูกค้า อ่า เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศรอบๆร้านเรานิดนึงระหว่างเรารอคนดูนะคะ สวัสดีหกคนดูนะคะที่เข้ามาแล้วนะ วันนี้โปรโมชั่นรับรองนะคะ ถูกใจแน่นอนนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะอยู่นะคะ วันนี้จอยนำเสนอเลยนะนี่สาขาของเรานะคะ ตั้งอยู่ตรงสี่แยกโรบินสันจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ลูกค้า ใครที่หาไม่เจอใครที่ไม่รู้จักนะคะ สามารถ inbox เข้ามาในเพจได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราปัก location ไปให้นะคะ อ่า ฝากแชร์ให้หน่อยนะคะ แชร์ให้หน่อยนะคะ บอก คุณอมพรแชร์ให้หน่อยนะคะ โอเค ก็ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มจากตัวนี้ก่อนเนาะ อ่า สายซิ่งนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะ เป็น Toyota Revo นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ เป็นตัว E เป็นตัว อ่าเขาเรียก Double Cab นะคะ สี่ประตูเนาะ ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ นี่ เป็นโฉมปี สิบเจ็ด นะคะ เป็น Revo โฉมปี สิบเจ็ด สังเกตดูกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะคะ สี่ชั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ นับตรงนี้ด้วยนะคะเป็นสี่จริงๆเขานับสามนะคะเป็นสี่อ่าสี่ชั้นนะคะก็จะมีไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนนะคะนี่เห็นไหมไฟหน้าสวยดวงใหญ่มากนะคะสว่างมากๆเลยกระจังหน้าเขาแบบสวยมากข้างหน้านะคะแต่ว่าตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกให้นะคะมันจะเป็นตัว E เนาะ ดูมีคิ้วซุ้มล้อให้ด้วยนะคะถึงนี่เห็นไหมแต่งจริงๆแล้วถ้าคู่ตัวมันมามันจะไม่มีนะคะตัวนี้เราแต่งเราใส่ให้นะ แล้วก็แต่งแม็กยางด้วยนะคะนี่อันนี้แม็กใหม่ยางใหม่เลยนะเป็นขอบสิบแปดนะคะยางแม็กเวลนะใช่ไหมแม็กเวลห้าก้านนะคะขอบแดงนะตัวนี้เป็นยางสองห้าห้านะคะ ขนาดนะคะอ่าสองห้าห้าทับห้าศูนย์นะคะเป็น อ่าขอบสิบแปดเป็นยางปีใหม่ให้ลูกค้าเลยแล้วก็พร้อมเฉพาะชุดแม็กนะคะทั้งชุดแม็กยางก็ประมาณกับ สองหมื่น เลยนะที่แถมให้นะคะนี่เดี๋ยวดูแล้วก็กระจกมองข้างนะคะนี่ไฟเลี้ยวนะคะตรงกระจกมองข้างแล้วก็เป็นโครเมียมด้วยนะคะสำหรับกระจกมองข้างตัวนี้นะ ลูกค้าถ้าสนใจนะคะพิมพ์เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ไม่มีคนแชร์เลยนะคะรบกวนแชร์ให้หน่อยมือจับก็เป็นโครเมียมนะคะ อ่า แล้วก็สำหรับกันชนท้ายนะคะกันชนท้ายก็มีให้มีมือจับนะคะเป็นโครเมียมแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามด้วยเดี๋ยวเราให้ดูรอบคันแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปข้างในให้ลูกค้าดูนะคะ พี่มะนาวแชร์ให้แล้วขอบคุณนะคะแชร์ให้เยอะๆหน่อยนะ วันนี้นะคะลูกค้าคนไหนที่นอนพักผ่อนอยู่ที่บ้านไม่ได้ไปทำงานนะคะเปิดดู Live สดของเรานะคะเรามีส่วนลดให้สูงสุดถึง สามหมื่น บาทเลยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนี่ภายในสวยมากใหม่มากด้วยนะคะสำหรับภายในตัวนี้นะคะ เป็นตัวสี่ประตูนะคะ double cab นะเป็นเบาะผ้านะคะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำเย็บด้วยด้ายสีขาวจ้ะ นี่ เย็บด้วยด้ายสีขาวสวยๆเลยนะคะตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นะคะเกียร์ธรรมดาหก speed ก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะแล้วก็มี multifunction มี multifunction บนพวงมาลัยให้ด้วยนะคะนี่เป็นพวงมาลัย power นะคะ ข้อดีแล้วก็จุดเด่นของรถคันนี้นะคะก็คือหนึ่งนะคะเราให้แม็กยางชุดใหม่ยางใหม่แม็กใหม่แต่งให้ซิ่งสวยๆเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้มันมี multifunction บนพวงมาลัยให้ลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถ ปรับนะคะเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็มีสัญญาณบลูทูธนะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธในตัวได้ด้วยเวลาเราอยากจะฟังเพลงนะคะใน YouTube จากโทรศัพท์เราก็ผ่านตรงนี้ได้ใช่ไหมน้องมอส
ใช่แล้ว
ค่ะมันสะดวกสบายมากๆแล้วก็มีระบบความปลอดภัยนะคะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะคะนี่ตรงนี้แล้วก็ตรงด้านข้างของคนขับให้ด้วยนะคะ สำหรับ ส่วนจอวิทยุนะคะก็เป็นสามารถเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม นะคะแล้วก็มีช่องเสียบ ที่ชาร์จแบตนะคะนี่
อ่าจุดบุหรี่
ใช่ค่ะเป็นที่จุดบุหรี่แล้วก็เครื่องปรับอากาศก็จะเป็นแบบ
อืม
ปรับมือนะคะเป็นแบบแมนนวลนะคะปรับมือหมุนสามารถปรับเอาแรงเอาอะไรได้หมดเลยนะคะ และ อันนี้อ่ะมาดูตัวนี้นะคะมันเป็นโหมดนะคะ Eco Mode นะคะกับเป็นโหมด พี ดับเบิลยู อาร์ Mode นะคะไอตัวเนี้ยใช้สำหรับเวลาเราแบบเหมือนขับขี่เหมือนประหยัดน้ำมันนะคะนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็คือแบบเหมือนเพิ่มอัตราเร่ง นะคะเวลาขึ้นเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราสามารถใช้โหมดพวกนี้ได้นะคะแล้วก็ แถมพรมไวนิลให้รอบคันด้วย เดี๋ยวเราเรามานำเสนอพรมไวนิลเรานิดนึงนะคะว่าพรมแบบนี้นะคะลูกค้าขาลูกค้าบางคนสงสัยทำไมไม่แถมที่แบบให้มันเรียบๆนะอันนั้นนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าเหยียบฝุ่นขึ้นมาอ่ามันสามารถกระจายได้นะคะที่เป็นแบบแต่ตัวเนี้ยมันเป็นดักฝุ่นนะคะลูกค้าเราสรรหาแต่สิ่งดีๆให้ลูกค้านะคะเวลาเราแถมอันนี้เราแถมให้รอบคันเลยนะก็คือฝุ่นก็จะติดตรงพรมเวลาเราทำความสะอาดก็จะทำความสะอาดง่ายนะคะ นี่เห็นไหม การใช้งานน้อยมากนะคะลูกค้าสังเกตดูจากพวงมาลัยนะคะคอนโซลหน้าทุกอย่างภายในรถค่ะจะใหม่มากนะคะโครงหลังคาไม่มียับไม่มีย่นนะคะสวยงามสะอาดนะคะ นี่ตรงนี้มีช่องนี้ด้วย สำหรับ
ซ่อนเก็บพระ
ฮะ
ซ่อนตังเมีย
ซ่อนตังได้นะคะ ซ่อนตังได้นะคะซ่อนเงินได้แต่จริงๆแล้วเขาไว้สำหรับแบบเก็บพระเนาะอ่า
เก็บตังค์พระ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคู่รถเรานะคะแล้วก็มีไฟ นะคะเวลาเปิด นี่
สองที่
ใช่ค่ะ นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะเดี๋ยววันนี้ถ้าจองรถใน Live สดวันนี้เราให้ส่วนลดถึง สามหมื่น บาทเลยนะคะจริงๆแล้วคันนี้นะคะราคาเท่าไหร่เอ่ยราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับปี สองพันสิบเจ็ด นะคะเป็นตัวสี่ประตูไม่ขาย
ขายเท่าไหร่คะ
ถ้าลูกค้าจองใน Live สดเราลดให้เลย สามหมื่น เหลืออยู่สองเอ้ยสอง สาสี่แสนสิคะ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาท อ่านะคะลูกค้าค่ะ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะลดเยอะมากนะ สามหมื่น นะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกัน ดูเครื่องยนต์กันนิดนึงนะคะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์อ่า ดูเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์นะคะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เดี๋ยวนะคะอยู่กันสองคนอ่ะ เป็นเครื่องตัวเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะตัวนี้จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะคะลูกค้าขาแรงม้าเยอะมากนะคะตัวเตี้ยไปนิดนึง อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะคะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวให้ดูเครื่องใหม่กริบเลยนะคะเครื่องใหม่กริบเลยหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะคะเป็นเครื่อง Direct Injection <laughs> เป็นเครื่องเทอร์โบด้วยนะคะ เป็นเครื่อง Common Rail อ่านะคะพูดนะคะลืมคำว่า Common Rail นะคะลูกค้าขานิดนึงนะคะแล้วก็มีระบบเบรก เอ บี เอส นะคะนี่ เห็นไหมช่วยลดความปลอดภัยเพิ่มเพิ่มความปลอดภัยไม่ใช่ช่วยลดความปลอดภัยเป็นอะไรเอามากไหมเนี่ย ช่วยเพิ่มความปลอดภัยนะคะในการขับขี่นะคะของลูกค้าด้วยสังเกตนะคะคันหน้านะคะนี่เห็นไหมน็อตเดิมๆคันหน้าเดิมๆนะคะสติกเกอร์นะคะอยู่ครบหมดเลยรับประกันได้เลยคันนี้เดิมจริงๆร้อยจุดจุด mark ต่างๆนะคะยังอยู่นี่ฝากระโปรงหน้าไม่ได้ขยับไม่ได้ทำสีนะคะอันนี้เรากล้ารับประกันจริงๆนะคะสำหรับคันนี้ ลูกค้าใช่ค่ะแผ่นเพจยังสมบูรณ์นะคะอยู่สมบูรณ์แบบเลยนะคะแบตใหม่ด้วยนี่แบต จี เอส แบตเตอรี่นะคะตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าแรงมากนะคะก็ถังน้ำมันนะคะ ฮะ ก็คือตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะคะถังน้ำมันนะคะจุได้เยอะมากนะคะจุได้ถึงแปดสิบลิตรเลยนะ อ่าแปดสิบลิตรเลยนะคะถังน้ำมันแชร์ด้วยนะคะแชร์หรือยังคะคนดูไม่มีค่ะ นะแชร์ให้ด้วยนะ ก็สำหรับคันนี้นะคะถ้าลูกค้าสนใจนะคะมาที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขาสามได้เลยนะคะ ก็อยู่ตรงแยกโรบินสันเนาะลดทันที สามหมื่น บาทอ่ะใครที่ไม่ชอบตัวตัวต่ำ เรามีให้อีกอ่าตัวนี้เป็น Revo เหมือนกันนะคะปีสิบหกแต่เป็นตัวสูงนะคะเป็นตัว plus นะคะเป็นตัว Prerunner ไม่ใช่ plus นะคะ Prerunner เอ๊ะเป็นไรพูดผิดตลอดเลยค่ะ นะคะ ตัวนี้สวยมากลูกค้าได้ไปไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเพราะว่า เราแต่งให้ครบนะคะไม่ว่าจะเป็นนี่ชุดแต่งนะคะมันเป็นตัว สองจุดสี่ อี นะคะเป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี รอบคันปีสิบหก เกียร์ออโต้เลยนะคะขับง่ายๆสบายๆกระจังหน้าเหมือนกันค่ะกับตัวเมื่อกี้นะคะเพียงแต่ว่า มีชุดแต่งให้นะคะเป็นที่ครอบไฟหน้าอ่าแล้วก็ที่ครอบไฟตัดหมอกนะคะ มีคิ้วซุ้มล้อเหมือนกันตัวนี้เป็นยางขอบสิบเจ็ดนะคะเป็นแม็ก เป็นแม็กคู่ตัวนะคะแต่เป็นยางใหม่นะสังเกตดูดอกยางนะคะลูกค้าขาอันนี้ ใหม่มากยางเงาวับนะคะตัวนี้ชุดแต่ง ที อาร์ ดี รอบคันเลยนะคะตัวนี้กระจกมองข้างเหมือนกันค่ะก็คือไฟฟ้านะคะแล้วก็มีโครเมียมนะคะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างให้ด้วยมือจับก็เป็นชุดแต่งนะคะเป็นแถบเขาเรียกมันมือจับเป็นกันลายเนาะอ่าเป็นโครเมียมนะคะใช่ นะ ก็คือมีบันไดข้างให้ด้วย นะคะบันไดข้างสีดำนะคะสวยเลยตัวนี้นะคะเดิมทั้งคันนะคะเพิ่มเติมแค่ชุดแต่งอ่าลืมนะคะกันศาสตร์ด้วย ที อาร์ ดี Sportivo นะคะรอบคันใช่ค่ะมี roll bar ให้ข้างหลังสำหรับลูกค้านะคะคนไหนที่ท่องเที่ยวนะคะขนของนะคะเอาใส่บนหลังคา มัดไว้ข้างหลังเลยได้นะคะชุดแต่งไฟ ไฟท้ายเหมือนกันตัวนี้นี่ ชุดแต่งไฟท้ายเหมือนกันนะคะคือเรียกได้ว่าคันนี้แต่งรอบคันอะแต่งให้ครบหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกันชนท้ายมือเปิดเป็นโครเมียมไฟเบรกดวงที่สามให้แม็กไลเนอร์ยังใหม่อยู่นะคะดูสภาพของแม็กไลเนอร์นะคะสมบูรณ์แบบจริงๆนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ เหมือนกันนะคะ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเหมือนกันนะคะถังน้ำมันจุได้แปดสิบลิตรเหมือนกันเยอะเนาะเดินทางแบบ ไกลๆสบายๆเลยนะคะสำหรับอันนี้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าถือว่าแรงนะ มาเดี๋ยวเราจะมาดูภายในกันนิดนึงมา ภายในนะคะตัวนี้จะแตกต่างจากตัวเมื่อกี้นิดนึงที่ว่าเป็นเบาะผ้าสีดำเนาะเพราะว่าตัวนี้นะคะมันเป็นตัว Prerunner นะคะตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันแต่เป็นสีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลเย็บด้วยด้ายสีขาวนะคะเป็นเบาะผ้าสวยมากนี่นุ่มนุ่มมากเลยนะคะ นี่มีอุปกรณ์ครบครันเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาบอกเวลาเนาะแล้วก็มีเขาเรียกเป็นช่องเก็บนะคะน้ำนะคะสามารถเอาน้ำดื่มนะอ่าหรือเป็นพวกนมพวกอะไรเวลาเราเดินทางเงี้ยใส่เข้าไปตรงนี้มันจะเย็นนิดนึงนะคะมันจะเป็นแบบ อ่าใช่ค่ะนะคะสามารถเก็บความเย็นได้นะคะเหมือนเดิมพวงมาลัยนะคะก็มัลติฟังก์ชันเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะเวลาเราฟังเพลงนะคะแล้วก็รับสัญญาณบลูทูธได้นะคะเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้หมดเลยนะคะ มีแอร์แบ็กให้คู่หน้าเหมือนเดิมนะคะนี่มีมือจับเปิดตรงนี้นะ ขอน้ำมะนาวได้ไหม นะคะ
กินหมดแล้วเหรอเมื่อเช้า
อืมนะ ลูกค้าสนใจนะคะอย่าดูเฉยๆนะพิมพ์เข้ามาสอบถามพูดคุยได้นะคะสำหรับคันนี้ลด สามหมื่น เหมือนกันนะคะจากหน้าป้ายราคาสำหรับปี สองพันสิบหก ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเปิดราคาข้างหน้าแต่เราขออธิบายข้างในว่ามีอะไรบ้างนี่มันจะกว้างมากเลยนะคะเห็นไหมที่วางแก้วนะคะวางหนึ่งสอง นี่ที่พักแขนด้วยใหญ่มากใส่ของได้เยอะมากจริงนะคะคือว่าเรียกว่าอุปกรณ์ภายในเขาครบนะคะแล้วก็กว้างขวางเหมาะสำหรับ เดินทางใช่ไหมครอบครัวนะคะเป็นสี่ประตูขนของไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยไปภูเขาไปอะไรได้หมดนะคะตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อเนาะอ่าไม่ไม่ใช่โฟร์นะคะเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะคะ เกียร์ออโต้ขับง่ายๆสบายๆเข้าหน้าเดินถอยหลังนะคะอัตราเร่งสุดยอดค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะ แล้วก็มีเหมือนเดิมค่ะโหมด Eco Mode นะคะแล้วก็โหมดอ่าเขาเรียกโหมดส่งกำลังนะคะเป็นโหมด พี ดับเบิลยู อาร์ นะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ ก็คืออุปกรณ์ที่เราให้นะคะแถมให้ก็มีเหมือนเดิมพรมไวนิลนะคะรอบคันไปเลยนะคะ สังเกตดูเบาะเบาะใหม่จริงๆนะคะตัวเนี้ย
ใหม่และสวยมากค่ะ
ใช่เบาะใหม่แล้วสวยมันเป็นลายเหมือนไม้อะแต่มันเป็นผ้านะคะลูกค้าขามันสวย
ชอบมากเลยนะ
นะคะ ใครกดหัวเราะเอ่ย
น่าจะเป็นคุณเก๋ค่ะ
กดยิ้มให้หน่อยได้ไหมคะกดหัวใจให้หน่อยได้ไหมคะใครที่กำลังดูอยู่กดหัวใจเป็นกำลังใจให้หน่อยอย่ากดรูปร้องไห้มา <laughs> มีทั้งหน้าโกรธมีทั้งหน้าร้องไห้เลยอ่าเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะคะ ห้องโดยสารกว้างขวางนะคะเมื่อกี้เราลืมบอกไปนะคะสี่ประตู อย่างที่รู้ๆกันนะว่ามันกว้างมากนะคะ
โอ้ยอื้อหือ ยกน้ำหนักโอลิมปิก
อ่าเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะเครื่อง สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แมงกัมบี้นะคะภาษาเหนือแมงปอนั่นเองนะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส เหมือนกันนะคะกระจายแรงเบรกนะคะนี่เห็นไหม แล้วก็ เป็นอ่าเครื่องยนต์เบนซินเอ้ยเบนซิน ดีเซลนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะขออภัยลูกค้าเดี๋ยวเราจะไปตัดอันนี้ออกนะคะเป็นเครื่องยนต์ดีดีเซลนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะคะ คันหน้าเดิมนะคะน็อตไม่มีขยับค่ะสังเกตดูนะคะรอย mark รอย หัวน็อตต่างๆนะคะลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้เลยเรารับประกันนะคะแผ่นเพจยังอยู่เหมือนเดิมนะคะแผ่นกันความร้อนนะคะตรงเครื่องนี่เห็นไหมสังเกตนะคะมีครบนะคะอยู่ครบเลยนะคะ
โอโย
ผ่านการใช้งานน้อยหัวน็อตตรงฝากระโปรงนี่เห็นไหมไม่มีรอยไขไม่มีอะไรใช่ค่ะ
ตาประทับแรงดี โตโยต้า
รับประกันพร้อมชุดแต่งรอบคันนะคะสวยๆแบบนี้นะคะหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะจ๊ะ อ่านะคะราคานะคะเดี๋ยวเรามาเปิดราคากันที่คันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ
ห้าเก้า
ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับ Toyota Revo ปี สองพันสิบหก เกียร์ออโต้นะคะตัวนี้เป็นตัว Double Cab นะคะสี่ประตูนะคะเป็นตัวสูงด้วยนะราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทแต่ว่าถ้าลูกค้าจองใน Live สดวันนี้นะคะเรามีส่วนลดถึง สามหมื่น บาทให้ลูกค้าไปเลยนะลูกค้าไม่ต้องต่อนะคะเราลดให้เลยนะคะ สามหมื่น บาทนะคะลูกค้าขา ทั้งสองคันที่เรานำเสนอในวันนี้ตัวนี้ด้วยแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะคะลดทั้งหมด สามหมื่น บาทนะคะตัวนี้ก็ส่งประมาณ แปดพัน กว่าบาทเนาะอ่าสำหรับตัวนี้นะคะลูกค้าถามว่าส่งเท่าไหร่นะคะเราก็จะส่งประมาณ เก้าพัน กว่าบาท นะใช่ค่ะส่งประมาณ เก้าพัน กว่าบาทสำหรับลูกค้านะคะที่มีเครดิตกับธนาคารดีนะคะลูกค้าค่ะลูกค้าไม่ต้องใช้เงินดาวนะคะฟรีดาวไปเลยนะคะฟรีค่าจัดค่าโอนค่าทำสัญญาฟรีทุกอย่างสำหรับลูกค้าประวัติดีรับเงินผ่านบัญชีนะคะมีอาชีพที่สามารถตรวจสอบได้นะคะลูกค้ารับฟรีดาวไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับใครนะคะคนไหนที่อยากดาวอยากส่งให้ค่างวดมันน้อยลงได้นะคะเพราะว่าเรามีสถาบันและมีธนาคารนะคะรองรับ เยอะมากนะคะแทบจะทุกธนาคารเลยนะคะดอกเบี้ยถูกๆนะคะอยากได้ดอกเบี้ยแบบไหนอัตราการผ่อนสี่ปีห้าปีหกปีแล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะเข้ามาปรึกษากับเราได้เลยและที่สำคัญย้ำอีกทีว่าถ้าจองใน Live สดลด สามหมื่น นะคะลูกค้ามาหน้าร้านนะคะบอกว่าจองใน Live สดมาดู Live สดก็ได้ค่ะไม่ต้องจองนะคะบอกดูใน Live สดมาได้ส่วนลดทันทีเลยนะคะสำหรับวันนี้ ลมแรงมากเลยนะคะอากาศเหมือนร้อนๆหนาวๆฝนตกมารอบนึงนะคะ ย้ำกันก็คือสาขาของเรานะคะเพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขาสามอยู่ตรงสี่แยกโรบินสันนะคะจังหวัดกำแพงเพชรนะคะลูกค้าหาง่ายๆเลยนะคะอยู่ตรงกลางสี่แยกเลยนะคะเยื้องๆโรบินสันนิดนึงนะคะเรามีทั้งรถเก๋งกระบะนะคะปีใหม่ๆเลยนะคะรถสวยๆสภาพเกรด A เลยนะคะเป็นรถปี สิบเจ็ด สิบแปด นะคะมีหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Honda Toyota Mitsu นะคะลูกค้าเข้ามาเลือกชมได้เลยนะคะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเรารับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองด้วยนะคะสำหรับสำหรับเพชรคาร์เซ็นเตอร์รถยนต์นะคะที่ผ่อนอยู่ลูกค้าสามารถนำมารีไฟแนนซ์กับเราได้เลยนะคะรีไฟแนนซ์กับเราได้รับเงินกลับบ้านไปด้วยนะคะเป็นเงินทุนทำมาหากินนะคะได้นะคะสำหรับรถที่กำลังผ่อนอยู่นะคะไม่มีเล่มก็ทำได้นะคะเข้ามาปรึกษาเรามีรถเก๋งอยากได้รถกระบะอ่ะเอามา turn ได้นะคะมีเล่มไม่มีเล่มมาคุยกับเราได้เลยติดขัดปัญหาเรื่องไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินดาวค่างวดเอกสารนะคะเข้ามาหาจอยที่นี่ได้เลยนะคะพูดคุยกันได้เลยนะคะไม่ต้องกลัวนะคะอยากให้ลูกค้ามาเยี่ยมชมนะคะเงียบเหงาเหลือเกินช่วงนี้นะคะลูกค้าค่ะก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับ Toyota Revo ทั้งสองคันนะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะคะปี สิบเจ็ด สิบแปด นะคะแถมแม็กยางใหม่ๆสวยๆแบบนี้และถ้าใครสนใจแม็กยางใหม่ๆนะคะด้านหลังเราเป็นแม็กมือหนึ่งยางมือหนึ่งเลยนะคะราคาย่อมเยานะคะสำหรับลูกค้าเพชรคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นนะคะที่สนใจออกรถกับเราไปกลับมาเปลี่ยนแม็กยางเราให้ราคาพิเศษด้วยนะคะ มีใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ยไม่มีแล้วถ้าไม่มีแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะทิ้งท้ายไว้กับสำหรับสองคันนี้นะคะแล้วพบกันใหม่ประมาณวันจันทร์เนาะเราจะมาเจอ Live สดกันอีกทีวันจันทร์นะคะเวลานี้เลยเวลารับประทานอาหารกลางวันของลูกค้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ